ตัวตึง ตัวตึงแห่งโคกหนองนา ดูสภาพ แต่ละวันแต่ละวันเนี่ยหาแต่เรื่อง ดู นู่นมันเห็นไอ้ พี่เขาอยู่โน่นนะ เสื้อ ฟ้าฟ้าอยู่โน่นนะ เขามาฉีดยาหรือมาดายหญ้าไม่รู้นะ อยู่โน่นไกลๆแต่พวกนี้ไอ้สองตัวนี้มันเห็นอยู่โน่น มันเดินมาเห่าอยู่นี่ เออ เอามันคักๆหลดสู ว่าหยังพ่อก็นอนอ่ะนอนนะชีนี่น้ำเขาหนูสิ ไปใส่อีกแล้วบัดที่นี่อันนี้เลียนลงเฮียนตับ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 ไปแล้ว หนูสิไอ้ หนูสิสอดแนมให้พ่อ หนูสิสอดแนมให้ไปแล้วไอ้ตัวตึงตัวนี้ก็เลียนน้ำกลนเขาอีกแล้ว ไอ้ตัวตึง แต่ละตัวเนี่ยตั้งแต่ได้มาอยู่เนี่ยโอ้โห หมดแดงกัดมึงเด้อนะมึงมนฮะนะ โอ้กูละปวดหัวน้ำสัว อ่ะ เออ นั่นแหละบองมึงสิออกมาได้ละบองหันละกูจะขังมึงไว้บองนี้ละ เนี่ยมึงเห็นบ่ตะไคร่น่ะ เดี๋ยวกูสิปิดให้เบิดข้างบนข้างล่างน่ะ มึงคอยดูมึงคอยดู เอาไปใส่ละอ่ามึง อืมเนี่ย ยางตอกต่อยตอกต่อย พ่อ ก็หนูอยากจะออกไปเดินบ้างพ่อ วันนี้ได้เดินแค่สามสี่รอบเองพ่ออืม พุ่นไปพุ่นแล้วไอ้สองตัวนน อ่า เรื่องหาเรื่องชาวบ้านขอให้บอกนะครับนะ เออเดี๋ยวจะต้องได้ทำรั้วออกจากนี่ออกไปอีกแล้วเนี่ยทำรั้วจากนี่ออกไปโน้นนะครับนะไปรอบกอไผ่โน่นตรงโน้นนะ ต้องไปปิดตรงโน้นแล้วก็ปิดเข้าตรงโน้นนะครับนะปิดเข้าตรงไอ้รอบโน้นนะครับนะ ไม่ได้พวกนี้มันอันตรายนะ ถ้าได้ออกไปแล้วเนี่ยโน่นเห็นไหมเดินไปแล้วโน่น อ่าเดินไปแล้วโน่น ตัวเตรียมตัวเตรียมตัวเตรียมไปแล้วโน่น อ่าดูเลยครับดูเลย ดูมัน นักเลงประจำถิ่น ใครอย่าหลุดเข้ามานะหลุดเข้ามาดิบอกได้คำเดียวเลยนะว่าเละนะครับนะ หนูไม่โหดร้ายขนาดนั้นหรอกพ่อ หนูนะ เป็นโคเป็นหมาจิตใจดีโอบอ้อมอารี แม่นตีใช่พ่อ หนูเป็นจิตเจ็บหนูเป็นหมาจิตใจอบอ้อมอารีไม่ทำร้ายใครเอาแล้วตัวที่กัดล่ะลูก แล้วตัวที่กัดล่ะลูกเอาเฮาเฮาหอดขอนไม้พี่น้องเฮาหอดขอนไม้เบิ่งดู เด้อ อันน่ะขอนไม้น่ะคูรูอยู่น่ะมันเฮาขอนไม้น่ะพี่น้อง เบิ่งนะ เออ เออแล้วตัวที่กัดตายลูกว่าไง มันเป็นอุบัติเหตุพ่อ มันนักเลงหนูก็เลยจัดการมัน เบิ่งเบิ่งเฮาหอดขอนไม้ เออเฮายังลูกโชคดีเฮาอะไร พ่อ หนูเห่าอันนี้นะพ่อ มันเป็นอะไรไม่รู้ดำๆพ่อ มันเป็นอะไรไม่รู้ดำๆนะ หนูตกใจพ่อเหมือนอีแค่เลยพ่อ อีแค่บ่ลูกอีแค่บ่ อีแค่บ่ อีแค่นะพ่อสงสัยเป็นอีแค่ อ้าวบ่อ้วนขี่ใส่อีแค่แล้ววะที่เนี่ย อ่ะ อ้วนเห็นยังอ้วนพ่อ เออ หนูจัดการมันแล้วพ่อนะมันเป็นอีแค่แล้วพ่อหนูจัดการเลย เออ นะ หนูจัดการขี้ใส่มันแล้วพ่ออืมนะคุณลูกนะ คุณลูกก็อย่าทำยามหน้าโชคดีนักเลยลูกนะไอ้โชคดีมันไม่รู้เรื่อง ใครบอกพ่อว่าหนูไม่รู้เรื่อง หนูน่ะสุดยอดเลย จะบอกให้ นี่ ไปไหนลูกไปไหน ไปไหนกันลูก ไปไหนกันเนี่ย เดินต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมไปนะ เนี่ย อ้วนจะไปไหนอ้วนไอ้หลองจะไปไหน หลองอ้วน พ่อ อย่ามาสนใจผมเลยพ่อพ่ออยู่เฉยๆของพ่อไปเลย อ้วน เนี่ยนะครับดาวโดนไปตรงขอบบ่อเออจะให้เห็นไกลๆไง ถ้าเห็นใกล้ๆแล้วมันจะมันจะอันนี้ไงก็ได้ให้เห็นดูว่ามันออกไปเนี่ย มันไม่สนใจอะไรเลยถ้ามันได้ออกไป เออ สำรวจพื้นที่สำรวจถิ่น อ่า หลองกลับเข้ามาหลอง พ่อ อย่ามาพูดกับหลงเลยพ่อ หลงกำลังสำรวจพื้นที่อยู่พ่อ เมื่อกลางวันมันมีวัวมา ลงน้ำพ่อ หนูจะมาสำรวจว่ามันเป็นยังไง วัวที่มันมามันเป็นยังไง มันพากันเห่าวัวมันลงไปไม่ได้ผมปิดประตูไว้ มันก็เลยพากันเห่าแบบขี้แตกขี้แตนเลย อ่านะครับนะเห็นไหม เห็นมันไหม นั่นแหละอยู่ตรงปากกกนั่นแหละนมเนียมนมเนียมอยู่น่ะสองสามตัวเขานั่นแหละสามตัวเขา แม่ลูกเขาอ่ะ ส่วนถุงน้ำ นอนแอร์ เปิดแอร์ให้ อ้าว หายไปแล้วบัดนี้เดียว มิดจัดเลยบัดนี้เดียว เออหลงทางบ่บัดนี้มาบ่ได้บ่ เออยางกลับทางเก่าวะหรือสิยางกลับทางใหม่งมเงียมงมเงียมอยู่นะ พากันบ่แม่มบ่แม่มบ่แม่มอยู่นะ อ่าสามตัวเขาอ่ะ อ่า เออ นี่แหละความสุขของ อ่าแสบๆนะครับนะความสุขของอาราเล่นะ ความสุขของอาราแตเขาเรียกนะเออ อันนี้ความสุขของแสบๆอ่า ชีวิตเขาจะก็จะเป็นอย่างนี้แหละไม่มีอะไร วันๆเขาก็ จะพากัน อ่า วิ่งเล่น พื้นที่ตรงนี้นะครับนะ ทำให้เขามีความสุขนะครับทำให้เขามีความสุข ไปเรื่อยๆนะครับนะ ชีวิตของแสบๆกับสอดนะครับนะสองสอสามสอนะครับนะ สอดกับแสบแสบนะครับสามสอ <laughs> ไม่ใช่สอสอนะครับนะ สามสอนะครับนะสอดและแสบแสบนะครับนะเออ and the gang นะครับนะ เออสอดและแสบแสบ and the gang โอ้เปลี่ยนชื่อเป็นช่องใหม่อย่างนี้ดีกว่าเว้ย สอดและแสบแสบ and the gang นะครับนะเออนะ สอดแสบแสบ and the gang คือบ่เหรอ <laughs> โอ้เบิ่งเบิ่งบักอ้วนมันเฮ็ดหยังบักอ้วนมันเฮ็ดหยัง มันดมตีนงัวมันงูมีงัวมาบ่หันมือนี่นะมันก็เลยดมตีนงัวมันก็ย่อมเงียมย่อมเงียมกันไป น้ำกับบกคัก บกคักบกแน่แหละเนาะนะฝนก็บ่ตกนะโอ้ยเหงือดไหล เออ มาขึ้นบ้านมาแล้วขึ้นบ้านแล้ว ขึ้นบ้านแล้วขึ้นบ้านมา อ่าสองเมียลูกเฮ็ดหยังนะ มึงจะบอกว่ามึงจะไปงับปลาอีกกันนะ เออ สองแม่ลูกเนี่ย อันนี้บ่สนใจยังดอกแมงมาแล้วกลับมาแล้วฮ้อนแดดแล้วสิกลับแล้ว บ่สนใจอีหยัง อ่า ไอตัวทั้งพุ่นเนี่ยไอสองตัวเนี่ย อืม ความสุขความสุขของเขานะครับ ก็คือความสุขของเรา เราก็ปล่อยให้เขาอ่า อยู่แบบนี้แหละเราก็ เราก็อะไรเขาเรียกว่า เราก็คอยเก็บดูตามติดตามดูความสุขของเขา นะ คอยติดตามดูความสุขของเขาแต่ละวันแต่ละวันเขาจะทำอะไรบ้าง เขาจะไปไหน นะ เอ่อนานๆทีเขาจะมาข้างหลังนะครับนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็จะพาเขาเดินไปเพราะว่าจะไปปลูกกล้วยตรงโน้นปลูกกล้วยตรงข้างหลังแล้วจะไป อ่าดูว่าจะปลูกยังไงลงประมาณกี่ต้นนะครับนะ ก็น่าจะปลูกห่างอยู่ประมาณ สามสี่ เมตรนะครับนะ หลุมหนึ่งหลุมหนึ่งก็สามเมตรสี่เมตรนะครับนะ แล้วก็จะเอาอันอื่นไปปลูก แซมด้วยจะมีพวกมะละกงมะละกอไปปลูกนะครับนะ เออมีพวกมะละกอมีอะไรไปปลูกไว้แซมไว้ นะ เพราะว่า อ่า คือเราล่ะ ต้อง ให้มันมีรายได้ขึ้นนะครับนะมีมะละกอมีข้าวโพดมีข่ามีอะไรก็ว่าไปก็ปลูกไปตรงโน้นอย่าให้มันเป็นที่ว่างนะครับนะตรงโน้นนะ พอดีว่าเขาไถเอามันแล้วนะครับนะอ่านี่เห็นไหม มาแล้วระวังเหยียบแก้วนะลูกระวังเหยียบเศษอันนี้นะ คือมันไม่มีรถขยะไงก็ต้องเผาเอานะครับนะต้องเผาขยะ คือไม่มีการมาเก็บขยะนะครับนะ อ่าอ่ะกลับมาแล้วนะครับนะโอเคนะครับนะ ขอบพระคุณมากทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังสอดรู้สอดเห็นนิว ถ้าฮักก็กดไลค์ถ้าถูกใจกดติดตามถ้ามีคำถามก็กดกระดิ่งเป้งๆไว้รอคลิปต่อไปสอดรู้สอดเห็นนิวสวัสดีครับยังไม่ทำที่เผาเลยนะครับนะเดี๋ยวก็ต้องไปหาถังสองร้อยลิตรหรือไม่ก็ ท่อปูนซีเมนต์มาไว้ อ่าเพื่อเผานะครับบ๊ายบาย